ที่ตลาดร้อยปีสามชุก มีขนมไทยเลื่องชื่อที่คู่กับตลาดนี้มานานนับร้อยปีค่ะ เช่น ขนมสาลี่ ทองม้วนสด ตังเม และนอกจากร้านขายขนมไทยแล้วนะคะ ยังมีร้านขายของที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
ร้านขายของเก่าแก่ในตลาดร้อยปีสามชุกได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เนื่องจากเป็นตลาดที่เก่าแก่มีอายุหลายร้อยปีมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นโดยมีท่านขุนจำนงจีนาลักษณ์เป็นผู้ก่อตั้ง อีกทั้งยังได้รับการปรับปรุงตลาดให้เป็นตลาดมีชีวิตพิพิธภัณฑ์มีชีวาจนเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว
เมื่อสมัยสัก20 ปีก่อนนะตลาดเราคึกคักมากเลย คึกคักมากมากที่สุดเลยในอำเภอนี้แต่นี่มาหนองยาไซเขาเป็นอำเภอด่านช้างเป็นอำเภอก็แยกของเราไปเลยเงียบเลย ตลาดเราตกเงียบมา10 กว่าปี แล้วก็เรามาได้นายกพงวินเนี่ยชัยวิรัตน์เนี่ยค่ะ เขามาเป็นนายกเทศมนตรีนะเขามาจัดตลาดทำว่าตลาด100 ปีตลาดมีชีวิตพิพิธภัณฑ์มีชีวา ทำให้ตลาดเราฟื้นขึ้นมาได้ หรือประชาชนแม่ค้าทั้งหลายก็ร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันนะคะตลาดเราฟื้นขึ้นมาได้แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
ร้านค้าในตลาดร้อยปีสามชุกมีสินค้ามากมายที่นักท่องเที่ยวนิยมซื้อเป็นของฝากทั้งของเล่นของโบราณไม่ว่าจะเป็นแผ่นซีดีโบราณข้าวของเครื่องใช้ในอดีต นอกจากนี้ยังมีขนมโบราณหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นขนมสาลี่ทองม้วนสดตังเมซึ่งเป็นขนมขึ้นชื่อของที่นี่และเป็นขนมโบราณที่มีมาช้านานอีกทั้งยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ข้าวหลามกะทิที่สามารถหาซื้อได้แค่ที่ตลาดสามชุกเท่านั้นเนื่องจากได้จดลิขสิทธิ์และยังมีสินค้าอีกมากมายที่มีจำหน่ายที่สามชุกที่เดียวเท่านั้น
และสาลี่นี่ก็ของเอกชัยของจังหวัดสุพรรณ ก็ หวานมันเหมือนข้าวหลามในกระบอกนะครับแต่ใส่ในลูกมะพร้าวทานง่ายกว่า มันจะมีช้อนตัก ก็น่าจะอร่อยกว่านะ
ร้านค้าเก่าแก่และสินค้าโบราณที่มีในตลาดสามชุกทั้งของกินข้าวของเครื่องใช้และร้านอาหารล้วนเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อ เมื่อเข้ามาในตลาดแห่งนี้เปรียบเสมือนได้กลับไปย้อนอดีตเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีที่นักท่องเที่ยวสามารถหาได้จากที่นี่ที่เดียวเท่านั้น